อ่ะห้า ห้าสี่สามสองเอาเข้าเรื่องกันนะคะล่าสุดไปเที่ยวกับใครเหรอคะ
ครับผม
อ่ะ
ไปไหว้พระกับใครคะ
อ๋อไปฮ่องกงครับ
เออกับใครเอ่ย
ก็ไปกับน้องครับน้องสาลี่ครับ
เออทำไม
เออหลายคนจับตา
ไป
หลาย
มองเรื่องความ
คือ
คนจับตามองเรื่องนี้ค่ะ
สัมพันธ์ตรงๆว่าเอ้ยสรุปยังไงคะคนนี้เป็นคนใหม่ที่ดามใจเราหรือเปล่า
ครับ
ก็จริงๆคือคือก็ต้องยอมรับว่าผมก็คุยกับน้องอยู่คือเราก็ศึกษากันอยู่ครับผมว่า ว่าเราจะไปในทิศทางไหนนี่ครับแต่ว่าสุดท้ายมันก็ต้องใช้ระยะเวลาในการที่เราก็ต้องศึกษากันไป
อืม
คุย
อืม
ณตอนนี้มันคลิกขนาดไหนแล้วคะกับการแบบคุยกันมาสักพักแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คุยกันนานหรือยังคะ
ก็คุยกันมาสักพักแล้วครับ
อืม
ก็ คลิกแค่ไหนคือ คือเราก็ยังไม่อยากที่จะ บอกขนาดนั้นอย่างเงี้ยแต่ว่าสำหรับผมนะตอนเนี้ยผมรู้สึกว่า ผมโอเคแล้วก็มีความสุขมากๆและตัวน้องเองก็มีความสุขมากๆใน ในการพัฒนาความสัมพันธ์ณตอนปัจจุบันตอนนี้ครับ
อะไรอะไรที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากคบกับคนนี้นะศึกษาคนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมสิ่งหนึ่งเลยก็ คือผมรู้สึกว่าน้อง น่ารักแล้วน้องก็มีจิตใจที่ดีด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็รวมไปถึงครอบครัวของน้องด้วยนะครับของพ่อของแม่ของคุณพ่อคุณแม่น้องด้วยเลยครับซึ่งเขาก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีอะไรเงี้ยฮะแล้วแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยการที่ผมได้เข้าไปอยู่ณจุดนั้นนี่ครับมันมันมันมีความสุขมากๆแล้วมันก็กำลังเดินทางไปในจุดที่มัน มันจะดีแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เราเราก็เลย happy ที่เราจะเดินไป
แสดงว่าครั้งนี้ก็คือผู้ใหญ่รับรู้
ผู้ใหญ่รับรู้ครับ
อันนี้เหมือนแบบชนะใจครอบครัวน้องแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ชนะใจไหมคือโอ้โหยังไม่พูดไม่ได้เต็มปากขนาดนั้นครับเพราะว่าส่วนตัวผมเองผมก็เชื่อว่าผมก็ยังต้องพิสูจน์อะไรอีกหลายๆอย่างแล้วก็ ก็ต้องขอบคุณทางคุณพ่อคุณแม่น้องด้วยทางครอบครัวน้องด้วยครับแล้วก็ขอบคุณน้องด้วยที่ ที่ก็ไม่ได้ตัดสินผมจากข่าวแล้วก็ ผมก็เชื่อว่า ผมก็คงจะต้องพิสูจน์อะไรอย่างเงี้ยอีกเยอะเลยครับผม
จริงๆพอไปข่าวได้คุยอะไรกับสาลี่ไหมคะ
อะไรนะครับ
ได้คุยกับน้องเขาไหมว่าไงบ้างแต่เป็นเป็นข่าวแล้ว
เอ่อคือหมายถึงหลังจากที่เป็น
หลังจากที่เป็น
หลังจาก
ข่าวนะครับ
ข่าว
ที่มีรูปออกมาว่าไปไหว้พระด้วยกันที่ฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ย
ได้คุยกับน้องไหม
อ๋อก็ไม่ไม่ได้คุยเจาะลึกอะไรกันขนาดนั้นครับเพราะว่า มัน ผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกติอะคือผมก็ไปทำบุญเราไม่ได้ไปทำอะไรที่มันเสียหายอะไรเงี้ยครับคือแล้วมันก็ยังอยู่ในสายตาของคุณพ่อคุณแม่น้องด้วยไม่ใช่ว่าเราไปกันแค่สองคนเรามีคุณแม่น้องไปด้วยนะครับ
เอออ่ะกระแสค่อนข้างโดน
เมื่อกี้
อ่ะกระแสค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับเพราะมีข่าวว่าเปิดตัวออกมาแล้ว
เปิดตัวออกมาแล้วเหรอฮะ
คนก็คน
อ้าว
วิจารณ์เยอะเหมือนกัน
คือไม่ได้เปิดตัวออกมาแล้วแต่ว่าผมว่าผมไม่ได้ปิดมากกว่าคือเราก็ไม่ได้ปิดคือคุยผมก็คุยคบก็คือคบอะไรเงี้ยฮะคือแต่ว่าสถานะนั้นผมว่า ผมก็ยังไม่ได้มา บอกเลยว่าเฮ้ยเป็นแฟนเป็นอะไรอะไรเงี้ยครับแต่ว่าผมก็เนี่ยแหละผมก็คงจะมาอัปเดตในทุกๆสถานะก็คงคิดว่าผมก็คงจะมาอัปเดตกับพี่ๆนี่แหละครับเป็นที่แรก
เป็นอะไร แฟนคลับเราว่าไงบ้างคะ
เมื่อกี้บอกว่า
แฟนคลับเราว่ายังไงบ้าง
แฟนคลับว่าไงบ้างคือผมก็มีโอมีโอกาสได้คุยกับแฟนคลับบ้างครับคือแฟนคลับเขาก็ ก็ คือสุดท้ายผมว่าถ้าเขารักเราชอบเราผมก็อยากให้รักแล้วก็ชอบในสิ่งที่ผมเป็น อืมไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเขา ผมคุยกับคนนี้ไม่ชอบผมเลยอันนี้ก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยครับผมอยากให้เขาเข้าใจผมแล้วก็รักในสิ่งที่ผมเป็นมากกว่า
แล้ว feedback
ค่ะอย่างสาลี่เขากดดันไหมคะว่าแบบเป็นข่าวกับเราข่าวตรงๆอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาไม่ได้กดดันอะไรเลยครับเพราะว่าเขารู้สึกว่า เขาโตมากๆเขาโตเป็นผู้ใหญ่มากๆครับแล้วเขาก็เข้าใจในอะไรหลายๆอย่างแล้วก็เขามองในเรื่องของการ ของคำว่าคนสองคนมากกว่าอืมเพราะสุดท้ายแล้ว ผมไม่สามารถแคร์ใครทั้งโลกได้ครับสุดท้ายมัน ในอนาคตมันก็จะใช้ชีวิตกันอยู่แค่สองคนเท่านั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะต้องโฟกัสมันก็คือเรื่องของคนสองคน
คือเมื่อกี้ตรงๆบอกว่าข่าวที่ผ่านมาเราเป็นกังวลเหมือนกันแสดงว่าก็มีผลกับ
อืม
ความสัมพันธ์ครั้งนี้เหมือนกันใช่ไหมทำให้เราอาจจะแบบไม่มั่นใจถึงสูญเสียความมั่นใจบางอย่างไป
เอ่อคือตอนแรกมันมีไหมมันก็มีแต่ว่าเหมือนที่ผมบอกผมก็ต้องขอบคุณทางครอบครัวน้องที่ ที่ไม่ตัดสินผมจากข่าวคือผมที่ผ่านมาผมก็ไม่ได้ ไม่ได้คิดว่าผมจะต้องไปพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น อืมมันมันมันไม่ใช่เรื่องที่ผมอยู่ดีๆผมต้องไปพิสูจน์ให้ใครเห็นว่าผมเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าณตอนนี้ ครอบครัวน้องและตัวน้องเองก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะพิสูจน์ให้เขาเห็นอืม
อย่างตัวเขาเองก็ไม่เคยถามอะไรถึงเรื่องเก่าๆถูกไหมคะ
อะไรนะฮะ
ตัวตัวสาลี่เองเขาก็ไม่เคยถามถึงประเด็นอะไรที่มันเคยเกิด
ใช่ครับไม่เคยถามครับ
อันนี้ทำให้เราสบายใจด้วยไหมในการแบบไม่ต้องอึดอัดกับแบบสิ่งที่ผ่านมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยในการค้นหาน้อง
จริงๆก็สบายใจครับสบายใจมากๆสบายใจที่ มันหลายๆอย่างอะคือว่าผมสบายใจที่ผมได้คุยกับน้องคือเรามีได้เจอกันบ้างเมื่อว่างเราก็ได้เจอกันครับเมื่อเพราะว่าต่างคนต่างทำงานด้วยอืม
สถานะอะค่ะน่าจะเมื่อไหร่ดีถึงจะแบบเอ้ยเป็นแฟนกันนะ
สถานะโอ้โหยังตอบไม่ได้ขนาดนั้นครับเพราะว่าเหมือนที่โมบอกยังไงเราก็ต้องศึกษากันไป มันยังมีอีกหลายอย่างที่ที่เรายังต้องศึกษากันให้ได้รู้มุมที่ดีที่สุดมุมที่แย่ที่สุดแล้วก็ได้รู้ว่าเฮ้ยเรา รักกันจริงหรือเปล่าเราพร้อมที่จะคบกันจริงหรือเปล่าอืม
อย่างตอนนี้เราคุยกันมานานเท่าไหร่แล้วคะ
อะไรนะครับ
คุยกันมานานเท่าไหร่
ระยะเวลาที่คุยกัน
ก็สักพักหนึ่งแล้วครับสักพักหนึ่งแล้วครับ
น่าจะหลักห้าหกเดือน
โดยประมาณครับ
เรามองเรามองความความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยไว้ยังไงบ้าง
สำหรับผมผมก็จริงจังในทุกความสัมพันธ์ ไม่มีใครที่ไม่จริงจังกับทุกความสัมพันธ์แล้วก็ไม่มีใครที่แบบอยากเสียใจกับความสัมพันธ์ในทุกๆครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จริงจังมากๆแล้วก็ ในอนาคตเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าณตอนนี้ผมก็จริงจังแล้วก็โฟกัส กับน้องเขา
ความรักครั้งเนี้ยเราโตขึ้นยังไงบ้างอะคะ
โอ้โหก็หลายอย่างครับผมว่าผมก็ได้เรียนรู้อะไรจากน้องเยอะมากๆคือตอนแรกเราก็คิดว่าน้องเป็นเด็ก อายุยี่สิบต้นๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆแม้จะเด็กอายุยี่สิบต้นๆแต่ความคิดเขาผู้ใหญ่มากๆแล้วก็ ผมว่าผมก็มีหลายอย่างที่ผมได้เรียนรู้จากเขาผม ทำให้ผมได้รู้สึกว่าเฮ้ยผมอยากโฟกัสในอนาคตเนี่ยมากขึ้นอืมมันไม่ใช่แค่เรื่องการทำงานและมันหลายๆอย่างมันมองไปถึงอนาคตที่ไกลมาก แล้วมันก็ มันทำให้เราวาดอนาคตไว้ค่อนข้างเยอะเนี่ยครับมันคือสิ่งที่ ทำให้ผมได้เรียนรู้
อันจริง
สิ่งที่วาดอนาคตไว้มีอะไรบ้าง
จริงๆมันก็หลายอย่างครับแต่ผมก็ยังบอกไม่ได้ขนาดนั้นอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่เราได้แค่วาดแต่ว่าณปัจจุบันเราก็จะทำให้มันไปให้ถึงอย่างเงี้ยครับ
อืมจริงตรงตรงกลัวความรักไหม กลัวไหมกับความรัก
กลัวความรักไหมผมก็ไม่ได้กลัวความรักครับอืม
ที่ผ่านมามันก็ ก็มัน อาจริงเรากลัวไหมเรากลัวไหมเออกับที่แบบว่าอ่ะเพราะมันที่ผ่านมามันไม่ประสบผลสำเร็จเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
มันก็อ่า
อืม
ส่งผลไหมส่งผลต่อเราตอนนี้
ส่งผลตอนนี้ไหมผมว่าก็ไม่นะครับ ผมว่าเหมือนที่ผมบอกเนาะมันไม่มีใครที่แบบอยาก เสียใจหรือว่าอยากอะไรกับทุกความสัมพันธ์ทุกคนทำเต็มที่หมดในทุกๆความสัมพันธ์อะไรเงี้ยฮะมันส่งผลไหมมันไม่ได้ส่งผลเพราะความรักแต่ละคนความรักแต่ละครั้งมันก็ไม่เหมือนกันอืมเพราะฉะนั้น ผมก็ ผมก็ดีใจผมก็ขอบคุณในสิ่งที่เฮ้ยผมปัจจุบันผมมีความสุขผม happy ตอนนี้ เออผมได้เจอคนนี้ผมก็อยากทำคนนี้ให้เต็มที่ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่หล่อขึ้นอ่ะเพราะว่ามีความรักหรือเปล่า
หลายหลายคนหลายคนชมว่าหล่อขึ้น
พี่ก็พูดไปครับผมก็เหมือนเดิมครับ
เออ คนมีความรักหน้าตาแบบนี้เหรอ
ไม่มีหลอกหลอกขึ้น จริงเปล่าปากหวานนะเนี่ยเราเนี่ย
ไม่
ปกติดูแลตัวเองเพิ่มเติมหรือเปล่า
เออเพราะว่าจริงๆมีหลายคนชมว่าตงตงหล่อขึ้นจริงๆนะ
โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับจริงๆก็ไม่ได้ มีอะไรมากมายก็ออกกำลังกายเป็นประจำแค่นั้นเองครับอืมแล้วก็รักษาดูแลสุขภาพนอนให้เพียงพออะไรอย่างเงี้ยครับ
หรือว่าความสุขมันแบบล้นออก
อ่ามันก็เลยแบบ
มาทางหน้า
เปล่งปลั่งนิดนึงอย่างนี้
จริงๆด้วยผมว่าทุกคนแหละถ้ามีความสุขในการใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิตต่างๆเนาะร่างกายหรือสภาพสุขภาพทุกอย่างก็จะออกมาดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ว่าตอนนี้ happy มากเลยใช่ไหม
happy มากๆครับอืมหลายอย่างครับตอนนี้ก็มีละครเนี่ยครับที่กำลังจะ on air ก็คือกลิ่นมาลีแล้วตอนนี้ผมก็กำลังมองในเรื่องของธุรกิจในหลายๆอย่างนี้ครับก็มองในเรื่องของพลังงานด้วยพลังงานตอนนี้ที่ผมทำอยู่ก็เป็นเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์
อ่า
ครับผมตอนนี้ก็มาทำ partner กันกับ ออโซลาวัน
อันนี้เป็นธุรกิจของ
เป็นธุรกิจของผมเองครับ
เป็นลักษณะไหนเอ่ย
โซลาร์เซลล์เลยผมก็รับติดตั้งทั้งแต่
รับติดตั้ง
ตั้งแต่บ้านไปยันโครงการต่างๆหมู่บ้านไปจนถึงโรงงานไปจนถึงฟาร์มขนาด ไปขนาดใหญ่เลยก็เป็นโซลาร์เซลล์แล้วด้วยยุคนี้ครับด้วยยุคปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนมากๆแล้วก็ผมก็มองไปจนถึงแบบ สองสาม ปีข้างหน้าอะไรเงี้ยที่ที่มันจะร้อนไปมากกว่านี้อีกอะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็เลยรู้สึกว่าธุรกิจนี้มันเป็นของเครือญาติผมด้วยครับผมก็เลยรู้สึกว่าผมก็เข้ามาที่จะมาร่วมเป็น partner แล้วก็ร่วมมาบริหารแล้วก็ จะเป็นคนไปออก พื้นที่เองด้วย
ไปลงพื้นที่
ครับผมไปลงพื้นที่เองด้วยที่ผ่านมาผมก็ไปมาแล้วสองสามที่เพิ่งมาเริ่มครับก็ไปสถานที่ใหญ่ๆแล้วก็ไปจัดวางเองว่ามันวางไปเปิดแปลนของแต่ละที่ว่าเฮ้ยตรงนี้วางได้แค่ไหน shape ตรงนี้ โดนแสงแดดได้มากน้อยเพียงใดทิศนี้ควรวางตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปศึกษาแล้วก็จะทำตรงเนี้ยอย่างเต็มที่อืม
feedback เป็นไงบ้างพอลงไปลุยเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปที่สวน
สนุกดีมากครับสนุกมากๆครับแล้วก็รู้สึกกำลังอินกับเรื่องพลังงานตอนนี้มากๆพลังงานไฟฟ้าพลังงานของความร้อนอย่างเงี้ยครับก็มาสนุกอะเราลงพื้นที่เองผมรู้สึกว่าผมได้ดูแลลูกค้าอย่างเต็มที่ผมชอบงานบริการมากๆแล้วการที่เขาติดต่อมาการที่เขาสนใจในสิ่งที่เราสนใจอยู่แล้วเราได้พูดในสิ่งที่เราสนใจ อืมแล้วเขาจะทำไม่ทำนั้นไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องของ ของ มันไม่ใช่ประเด็น ประเด็นมันคือการที่เราได้คุยกันจะทำไม่ทำอีกเรื่องหนึ่งอืมแต่ถ้าเขาทำผมก็บริการอย่างเต็มที่แล้วก็เราดูแลกันอย่างดีมากๆตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการทำแล้วก็หลังการขายเลยอืมผมก็จะไปหน้างานเองเลยไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านโรงงานฟาร์มหรือเป็นอาคารต่างๆอะไรเงี้ยครับ
อันนี้เรียกว่านักธุรกิจท่านหนึ่งแล้วใช่ไหม
จะพูดอย่างนั้นก็ได้ผมลงมาผมจริงจังกับธุรกิจนี้อย่างเต็มที่มากๆครับผม
ไปเรียนมาเฉพาะป่ะเพราะมันน่าจะเป็นเรื่องที่แบบ
ไม่ได้เรียนมาเฉพาะครับแต่ว่าผมมาศึกษาอย่างเฉพาะเลยแล้วก็จริงจังกับมันมากๆให้เวลากับมันแล้วก็ศึกษากับมัน
ศึกษาเพิ่ม
เราลงพื้นที่เองในทุกๆที่ที่เราจะสามารถเป็นข้อมูลให้เราได้แล้วก็อย่างบ้านผมตอนนี้ที่กำลังสร้างอยู่แล้วก็ผมก็ติดตั้งด้วยอะไรเงี้ยครับอืมก็ใช้แบรนด์ของตัวเองด้วย
ฝากได้นะถ้าสนใจลูกคงลูกค้าติดต่อยังไงบ้างคะ
โอ้โหก็ฝากหน่อยนะครับ ตอนนี้นะครับผมมาดำเนินธุรกิจโซลาร์เซลล์นะครับ ก็รับติดตั้งทั่วเลยกรุงเทพปริมณฑลต่างจังหวัดก็ทักเข้ามาได้ เราก็จะมีการซูมเพื่อการมาพูดคุยกันก่อนว่า จะสามารถไปทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ มันเริ่มตั้งแต่กิโลวัตต์ยันเมกะวัตต์เลย ผมทำตั้งแต่ ห้า กิโลวัตต์ ก็คือในจำนวนที่เล็กแล้วก็ไปใหญ่มากๆในขนาดในขนาดฟาร์มเลย ก็สามารถทักกันเข้ามาได้ในเพจออโซล่าวันครับหรือว่า add ไลน์ได้คือออโซล่าครับ
โอเคครับขอบคุณครับที่เชิญนะครับ
ขอบคุณครับ